ครับสวัสดีอาจารย์น้อยครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับผม
ค่
ครับผม
วันนี้เข้าป่าเนาะอาจารย์เนาะวัน
ะ
วันนี้เข้าป่าเก็บเห็ด
นี้ ลมเย็นๆอาจารย์เพิ่งไปเก็บเห็ดมาใช่ไหมอาจารย์
ใช่
ได้เยอะไหมครับอาจารย์เห็ด
ได้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ดอก พอดีนึกขึ้นได้ว่านัดว่านัดไอแอดมินไว้
อืมครับเลยรีบกลับมาเลยใช่ป่ะ
เลยชวนกันกลับเลยรีบกลับ
อืมครับ
จากไปหลายวันแล้วเพราะว่าเขาลงกลุ่มเขาเก็บเห็ดนะเขาลงเฟซมาลงเพจมาอุ้ยเห็ดผึ้งเห็ดอะไรมีแต่สวยๆเลย
อืม อ๋อ ครับ
จานอดไม่ได้เลยชวนกันหลายวันแล้ววันนี้อดไม่ได้เลยไปพอไปถึงนู่นกำลังเก็บเห็ดเพลินๆอ่ะนึกขึ้นได้
ครับผม ก็เก็บ อืมครับผม
<laughs> รีบพากันกลับมาก่อน
ได้พอกินเนาะอาจารย์เนาะ
ได้พอกิน
อืม เก็บอยู่วัดเขาพังคารเขาอังคารอืม
เขาอังคาร เขาอังคาร แถวซับม่วงวันนี้ไปเก็บแถวซับม่วง
ครับ อืมครับเนาะวันนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ตามแนวทางของอาจารย์โค้งสุดท้ายนะครับผมเห็นอาจารย์บ่นว่าหลังจากที่ไป ไปเอาปอบไปเอ่อ ไล่ปอบเหรออาจารย์
ใช่
ยังไงนะอาจารย์เป็นยังไงครับ
คือ ที่ นั่นแหละสุรินทร์นั่นแหละเขาบอกว่า เหมือนกับว่า อ่าแม่ยาแม่ย่า
ครับ
แม่ของสามีแกเนี่ยแต่ก่อนแกจะมีแกจะรับขันของรักษา แล้วเวลาแกผิดกันกับผัว แกก็จะเอา ของรักษาเนี่ยโยนทิ้ง
ครับ
ของแต่เวลาพอแกหายโกรธนะผัวแกก็จะไปเก็บมาแต่งขันไว้คืน
อืมครับ
เป็นอย่างเงี้ยสามครั้งสี่ครั้งทีนี้ จนจนแม่ย่าแกเนี่ยป่วยป่วยอาทิตย์เดียวเสีย พอพ่อปู่ กลับไปอยู่บ้านที่ศรีสะเกษไปอยู่นู่นได้อาทิตย์ไปอยู่นั่นได้ปีหนึ่งกับป่วยอาทิตย์เดียวก็เสียเหมือนกันก็เขาเอาของรักษาไปด้วยทีนี้พอเสียหมดเขาก็เลยให้เอาของลูกหลานทางนู้นเขาไม่เอาไว้เขาให้ลูกชายฝั่งนี้น่ะเอาของรักษากลับมา กลับมาคืนเอามาไว้ที่บ้านทางนี้ พอเอาของรักษาเอากลับมาไว้บ้านทางนี้ปุ๊บแล้ว อ่าเมียแกเนี่ยก็มีอาการ มีอาการเหนื่อย ไปตรวจรวมแพทย์ตรวจโรงพยาบาลอื่นอะไรก็บอกปกติหมดปวดตรวจไทรอยด์ตรวจเลือดตรวจความดันตรวจหัวใจตรวจทุกละเอียดแล้วเขาบอกว่าปกติ แต่แกมีอาการเหนื่อยสั่นตลอดเวลาแล้วก็เลยดูตำราเขาบอกว่าของรักษาที่ แม่แม่ย่าแกเอาโยนทิ้งเก็บที่แรกเอาเป็นของรักษา ธรรมดาทั่วไปแหละแต่พอเอาทิ้งทีสองทีแล้วของรักษาเขามาอยู่เขาหนี
อืม มันไม่อยู่แล้ว
เขาหนีแต่ที่แกไปเก็บขันเอามาแต่งขันคืนเนี่ยมันไปเก็บเอาไอ้
อืม
ของไม่ดีมาแทน
เป็นของไม่ดีเนาะไม่รู้ว่าของอะไรมาอยู่อย่างนี้
อ่าใช่ ใช่ของไม่ดีมาอยู่แทน ทีนี้มันมาเลียมันมาไอ้เขาเรียกว่าปอบเลียหรือถ้าเราเขาเรียกว่าปอบเลียมันจะมีอาการเหนื่อยก็เลยไปทำพิธีไล่ให้เขา
อืม
ก็เอาลงยากอยู่นะ
ไล่ได้ไหมอาจารย์ แล้วเป็นไงบ้างอาจารย์ตอนนี้
ยังไม่ได้ถามข่าวทางนู้นนะแต่อาจารย์กลับมากลับมาจากนู่นมีอาการเหนื่อยอยู่ แต่ไม่ใช่เหนื่อยแบบเหนื่อยสั่นนะแต่เหมือนมันเพลียหน่อยเพราะว่า
อืม อ๋อนั่งรถเยอะหรือเปล่า
ตอน ไม่เชิงว่านั่งยศเพราะว่าไอ้ใช้ ใช้พลังจิตเนี่ยในการบังคับให้มันลงกระบอกไม้ไผ่เนี่ยสูงเพราะตัวนี้ค่อนข้างแรงแรงกว่าตอนไปละหารทราย
อ๋อ
ตัวนี้ค่อนข้างแรง
ครับ
เพราะไข่ที่ที่อาจารย์ถ่ายคลิปเนี่ยไข่เนี่ย มันพอไข่มันเทียนที่วางพาดไว้อย่างนี้เนาะไข่วางไว้เนี่ยบนปากกระบอกพอไข่มันร่วงปุ๊บ ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าไข่มันร่วงลงไปเลยเฉยๆใช่ไหม
อืม
แต่ว่าคนที่นั่งอยู่ด้วยกันทั้งหมดสิบกว่าคนเนี่ยเห็นเหมือนกันว่าไข่มันลงไปแล้วมันเด้งขึ้นมาคืน
อืม
มันเด้งมันลงไปในกระบอกแล้วมันเด้งขึ้นมาปากกระบอกคืนแล้วมันค่อยลงไปอีกครั้งอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ มันพยายามจะออกใช่ไหมอาจารย์
มันพยายามจะออกแรงอยู่ ถือว่าแรงอยู่
ครับอืมอ่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอาจารย์เนาะ ครับทีนี้เห็นอาจารย์บอกว่าฝันดีแล้วใช่ไหมอาจารย์
ฝันดีฝันตั้งแต่วันที่ไปขอตา
โอ้แม่พันธุ์ก็ฝันดีใช่ไหมเพราะ
คุณแม่ฝันอยู่เมื่อคืน
อ๋อเพราะว่าต่างคนต่างไปด้วยกันเนาะว่านั้นเนาะ
ใช่คุณแม่ฝันเมื่อคืนหรือวันที่ไปดูไปตากับมาแกฝันหรือเปล่าอาจารย์ก็ไม่ได้ถามรายละเอียดแกเพราะว่าอาจารย์
ครับอ๋อแต่แม่พันธุ์ฝันเมื่อคืน
ใช่แต่ของอาจารย์นี่ฝันตั้งแต่คืนนั้นแหละ
อืม ครับเดี๋ยวก็ฟังของอาจารย์ก่อนเนาะแล้วก็จะได้แบบขออนุญาตเชิญแม่พันธุ์เนี่ยมานั่งตรงนี้พอถามความฝันเอาทีละคนเนาะนะครับอาจารย์ฝันว่าไงครับหลังจากที่ไปขอตาวันนั้น
อืม อ่า ฝันว่า ไปไหว้ตากลางคืน ไปไหว้ตาไปกลางคืนคนเดียวเพราะว่าในฝันนะคิดว่าเอาของของเส้นที่ไปเส้นให้แกเนี่ยกลัวจะมีหมามีไก่มีอะไรมากินของแกอย่างนั้นแหละมาเขี่ยมากระจัดกระจายของแกก็เลยว่าจะ ไปดูซะหน่อยว่า มีอะไรไปกินของเส้นแกไหมที่ไปเส้นไปเลี้ยงแกน่ะ ก็ส่องไฟไปพอส่องไฟพอไปถึงที่ศาลแกปรากฏว่ามันมีเต่าตัวหนึ่งคลานออกมาจากใต้ศาล
เต่า อืม ครับ
ทีนี้อาจารย์ก็เลยจับมาพิจารณาดูทีแรก ทีแรกเห็นด้านหลังด้านหลังเต่าเนี่ย เขาจะเขียนว่าปล่อยเมื่อปีพศสามร้อยหกสิบ เก้า
ปล่อยเมื่อ
ปีพศสามเอปีปีพศ สามร้อยหกสิบ วันที่เก้า
อืมครับ
เขาเขียนไว้อย่างนี้นะ
อ๋อในในเต่าเขาสลักเอาไว้ใช่ไหมอาจารย์
อ่า ตอนเดือนเดือนเนี่ย เดือนเนี่ยไม่จำไม่ได้ว่าเดือนอะไร
ครับ
ทีนี้ พอพลิกข้างใต้กระดอง มันจะเป็น เลขเหมือนเขาเอาเมจิกเขียนไว้น่ะแต่เป็นเมจิกสีสีขาวๆ
ครับ
เขาเรียกอะไร จะว่าเมจิกก็ไม่เชิงอะไรเป็นเป็นสีขาวนั่นแหละอ่ะ
ครับ
เป็นสีขาวเขียนไว้เป็น สี่ หก ห้า
เป็นในความฝันใช่ไหมอาจารย์
ใช่เป็นสี่หกห้า
อ๋อครับ
แต่กระดองด้านบนเนี่ยเป็นปล่อยเมื่อเขาเขียนแล้วเขียนไอ ตัวเหมือนเมจิกเหมือนสีเนี่ยแหละเขียน
เหมือนว่าเอาเต่าไปปล่อยอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์ปล่อยตอนไหนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ปล่อยปล่อยปีเออปล่อยเมื่อปีพศสามร้อยหกสิบวันที่เก้า
สามร้อยหกสิบ
อ่าวันที่เก้าแล้วก็เขาเขียนเดือนต่อท้ายอยู่แต่ว่าอาจารย์จำไม่ได้ว่าเดือนอะไร
อืม
แค่นั้นแหละ นั้นแต่นั้นมาก็ไม่ฝันอีกเลยที่ฝันจำได้แค่ฝันแค่ครั้งเดียว
ครับ
นอกนั้นก็ฝันสพเพเหระฝันจำไม่ได้
อ๋อครับอ๋อมันตรง
ฝันจำไม่ได้
มันตรงกับเลขที่อาจารย์ขอได้สามร้อยหกสิบตอนต่องวดด้วยเนาะ
ใช่
อืม มันเนี่ยอาจจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า
ไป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 ไล่ปอบให้เขาก็จุดธูปขอได้สามหกสี่
สามหกสี่
ใช่มันมีสามหกอยู่
อ๋อมีสามหกอยู่
มีสามหกแต่ของเรามันสามหกศูนย์อยู่นู่นสามหกสี่เนาะ
ครับครับ
มีสามหกนี่มีลุ้นอยู่
หรือว่ามันจะมาสามหกหรือเปล่าอาจารย์
ไม่แน่นะ
เหมือนปู่ท่านมาย้ำตัวเดิมเนาะ
ใช่
อืม
เอาตัวเอาตัวกันเพิ่มไปก็
ส่วนตัว
สี่หกห้าเพิ่มกันไปเพิ่มอีกสัก ตัวหนึ่ง
สี่หกห้า
ใช่
อืมครับสี่หกห้าเป็นตัวกันเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
ส่วนตัวนี่อาจารย์คิดว่าปู่ปู่ตาฟ้าผ่าท่านมาย้ำหรือเปล่าอาจารย์
อาจารย์คิดว่าแกย้ำไปตัวสามหก
อืมสามหกศูนย์หรือเปล่าเนาะ
ศูนย์ ใช่
ไม่แน่นะครับท่านผู้ชม
สามหกศูนย์ แต่ว่าแต่เอาเป็นสามเก้าศูนย์ก็ได้นะเพราะว่าเต่าเนี่ยเต่านี้น่าจะน่าจะเก้าหรือเปล่า
ครับ
เต่านี้น่าจะเป็นเก้า
อืมให้ท่านผู้ชมนี่ไปกลับหัวเนาะ
ใช่
อาจจะเป็นเก้าก็ได้เพราะว่า
อาจจะเป็นเก้าก็ได้
มันก็ ตีได้หลายอย่างเนาะอาจารย์เนาะ
แต่ ที่อาจารย์คิดนะตอนนี้ อาจารย์ชอบ ตอนนี้มีความชอบที่สุดอยู่สามตัว หกสาม
หกสาม
อ่าหกสาม เก้าศูนย์
ครับ หกสามกับเก้าศูนย์เนาะ
ไอ้ เก้าศูนย์แล้วก็ เก้าห้าเก้าสี่เก้าห้าเนี่ย
อืมครับเก้าสี่เก้าห้า
ชอบ
คล้ายๆกับสี่หกห้านี่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่
อืมครับ
เพราะ เมื่อคืนแม่แกฝันว่า ใช่แล้วเขาหิ้วแต่หัวมา
ครับ
หัวก็หัวก็น่าจะเป็นเก้า
ครับ
ตายก็น่าจะศูนย์นะ
อืมครับเก้าศูนย์นี่เนาะ
อ่า ใช่
ยังเป็นตัวเดียวกัน
แต่ถ้าแต่ถ้าจะเอาตามพยากรณ์ฝันจริงๆเขาก็จะมีเคราะห์นั่นแหละ แต่ว่าถ้าตีเป็นเลขก็จะมีเก้าศูนย์นั่นแหละ
ครับ อืมครับ งวดนี้ก็เลยเอาสรุปโค้งสุดท้ายไปเลยเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
คุณแม่นี่ฝันแค่นี้ใช่ไหมอาจารย์หรือว่าหรือจะว่า
ฝันแค่นี้ ไม่แน่ใจว่าแกฝันอะไรอีกหรือเปล่าแต่แกเล่าให้ฟังแค่นี้ แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ฟังเพราะว่ากำลังทำใบสี
อ๋อ ครับ
เพราะอาจารย์ทำจะทำต้นกฐินเนี่ยทุกปีจะใส่ครุธรรมดาอาจารย์คิดว่ามันมันไม่สวยไหนๆแล้วก็ทำบุญกฐิน ก็อยากทำให้สวยอาจารย์เลยจะทำเป็นใบสี ใบสีสามชั้นแล้วก็เอา
อืมครับ
เงินกฐินเนี่ยไปใส่ในต้นใบสีทำเป็นต้นกฐินไป
ครับ ครับ ครับ
ก็จะอันนี้หน่อย
อืม ครับ
ก็เลยมัวแต่นั่งพับแกก็เล่าให้ฟังแหละแต่อาจารย์ก็ กำลังเร่งทำใบสีกำลังเร่งพับใบตองด้วยก็เลยไม่ได้ฟัง
เออเออ
รายละเอียดมากเดี๋ยวรอรอถามคุยกับแกอยู่
อืม แม่มาพอดีเลยเนาะ
นั่นแหละ
ลองดูเนาะเผื่อคุณแม่ฝันดีเนาะ
นะแม่
จะได้สรุปแนวทางทั้งหมดเลยของคุณแม่แล้วก็ของอาจารย์
แอดมินเขาจะถามเลขความฝันคุณแม่หน่อย
ครับรวบไปเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
เผื่อ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภด้วยครับงวดนี้
ครับครับ
เนาะ
เนาะเดี๋ยว
จะได้ไป
รอ คุยกับคุณแม่
นะครับผม เผื่อจะได้เล่าให้แก่ตัวไปเซ่นไหว้ปู่ตาฟ้าผ่าเนาะเพราะว่าไปขอกันมารอบก่อนไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะไปกลางดึกเลยวันนั้นนะครับผม ประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งได้เนาะฟ้าก็มืดๆนะครับ วันนี้ก็เลยว่าจะมาสรุปตัวเลขเผื่อคุณแม่ในฝันดีเนาะเพราะว่าตานี่ชอบมาเข้าฝันแม่นะครับท่านผู้ชม งวดก่อนนี่ก็ฝันเกี่ยวกับตาเหมือนกันนะครับ คุณแม่ก็ฝันดีเนาะเดี๋ยวเราถามคุณแม่ว่าคุณแม่นี่ ฝันดีไหมงวดนี้นะครับโค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม
จ๊ะเอ๋
มีตัง
คุณแม่หยอกแมวซะแล้ว
มีตัง
ครับสวัสดีแม่พันธุ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เอาโค้งสุดท้ายแล้วนะครับแม่พันธุ์
จ้ะ
เห็นอาจารย์น้อยเล่าให้ฟังว่าแม่นี่ฝันว่าฝันเห็นอาจารย์นี่เสียชีวิตใช่ไหมในความฝัน
ฝันเห็นเขาตัดคอ
โอ้ขนาดนั้นเลยบอกแม่
ตัด ตัดคอว่าโอ้ยร้องเรียกว่าอย่าอย่าตัดหัวอย่าตัดหัว <laughs> เอ้าไม่ให้ตัดหัวแล้วให้ตัดอะไร
อืม
ไอ้เราก็พูดไม่ออกเนาะ
ครับ
ก็นั่งร้องไห้ หน้าตาก็เหมือนปู่นั่นแหละ
ครับ
บอกว่าเลขเลขตัวนี้น่ะ ตัดไว้แล้วว่าอย่างนี้ ตัดไว้ยังไงเนาะ ตัดคอลูกเราชัดๆหาว่าตัดเลขไว้แล้ว
อืม อืม
นี่ก็ร้องไห้แล้วก็บ่นด่าแกไปในในในฝันนั่นแหละว่าแก
ในฝันอืม
อืม นี่แกว่า เดินไปในคลองด้วย
ครับ
แม่ก็เดินไปมันเป็นคลองคลองที่มีน้ำมั่งไม่มีน้ำมั่งน่ะเหมือนเหมือน เหมือนตอนที่เราเปิดน้ำแล้วมันแห้งแล้วมันเหลืออยู่นิดนิดหน่อยหน่อย
ครับ
แม่ก็เดินไปเนาะก็ร้องไห้แล้วก็บ่นไปว่าตามาตัดคออาจารย์น้อย ตัดไปทำไม ตัดไว้แล้วไม่ต้องห่วงเลยว่าอย่างนี้
ตัดไว้แล้ว
ตัดไว้แล้ว ตัดไว้หนึ่งหัวว่าอย่างนี้แกพูดเรื่องหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ก็เลยว่า อืม วันนั้นไปเอาเขาให้ยังไงมานะ ศูนย์
สามหกศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดสามแล้วก็สามห้าสองค่ะ
อืม นั่นแหละ
ตัดตัดไว้แล้วหนึ่งหัว
ก็ศูนย์ สามหกศูนย์
ครับ
จะมาสามหกหนึ่งไหม
อืมสามหกหนึ่งอ๋อนี่ก็คือแม่ฝันต่างหากไม่เกี่ยวของอาจารย์เนาะ
ศูนย์ ฟัน ใช่ก็เกี่ยวเหมือนก็ตัวนี้แหละแต่ว่ามันจะมีหนึ่งศูนย์ก็หนึ่งเนาะก็ตัวหนึ่ง
อืม อืมครับ
ตัดแล้วตัดหนึ่งตัดหัวหนึ่งว่าอย่างนี้หนึ่งหัว
ครับ
แล้วเดินไปก็เป็นคลองน้ำมีน้ำแห้งมั่งมีมีน้ำมั่งประปราย แม่กลัวเนาะ
ครับ
แม่ร้องไห้แม่บนมาตามเราทำไม
เออ
ร้องร้องไห้จนตื่นน่ะ แล้วก็พูดให้ฟังว่า
อืม ครับ
เลขอยู่แล้วมั้งแกตัดไว้แล้วโอ้ขอโทษ
เออหรือว่ามันอยู่หรือเปล่าแม่
จ้ะ
หรือว่าตัดแล้วนี่ ให้ตัดเล่นหรือเปล่า
แม่ว่ามันมีหนึ่งศูนย์น่ะมันมีหนึ่ง
อ๋อเพราะว่า เออมันมีหนึ่งใช่ไหมแม่
ตัดไปแล้วหนึ่งหัวท่านว่าอย่างนี้มีหนึ่งท่านพูดเรื่องหนึ่งเนาะ
อ๋อ
จะให้ตัดเล่นถ้าตัดเล่นก็หกศูนย์หกหนึ่งสามศูนย์สามหนึ่งอย่างนี้ไหม
เออ
สามเก้า
ครับแม่ ส่วนตัวนี่คุณแม่ว่าเป็นตัวไหนที่ว่าตัดไปแล้วหนึ่งหัวนะครับแม่
แม่ว่าตัวนั้นแหละ ตัวสามหกศูนย์นั่นแหละ
สามหกศูนย์
มันจะเป็นสามหกหนึ่ง
หรือมันจะเป็นสามหกหนึ่ง
จ้ะ
อืมครับ แต่ว่าแม่เนี่ยเชื่อว่ามันจะเป็นสามหกหนึ่งมากกว่า เพราะว่าปู่ท่านให้มาสามหกศูนย์เนาะวันนั้นที่ไปขอ แต่ว่าปู่เนี่ยบอกว่ามาตัดหัวก็เลยไปตีเป็นสามหกหนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ตัดหัวหนึ่งหัวท่านว่างี้
เออตัดหัวหนึ่งหัว
อืม
หรือไม่ก็ให้ตัดเล่นแบบนี้เนาะแม่เนาะ
ให้ตัดเล่นจ้ะ
อืมในความฝัน
ตัวเก่านั่นแหละ
ครับ
ท่านมาย้ำ แม่ว่าอย่างนั้นนะเพราะเดินไปมันก็เป็นคลองยาวๆไปมันเป็นหนึ่งแน่ๆแต่มันมีอยู่หนึ่งอยู่หางหนึ่งเนาะหนึ่งสี่ศูนย์น่ะ
อืม ครับ ครับ โอ้ครับ
แต่สามหกศูนย์แม่กลัวว่าจะเป็นสามหกหนึ่ง
เป็นไปได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืมนะครับ
ออก ถ้าไม่ออกสามหกศูนย์ก็ออกสามหกหนึ่งให้ก็เนาะให้มาเถอะเนาะ
ครับ ถ้าไม่สามหกศูนย์ก็สามหกหนึ่งเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะให้ เอฟ ซี ท่านได้
อืม
ทุกทุกคน
ครับ
ที่ดู แม่ก็อยากให้ได้ทุกคนนั่นแหละ
ครับ
อยากมีบุญสัมพันธ์ร่วมบุญร่วมกุศลเพื่อจะได้สร้างตรงที่นั่งให้ท่านน่ะ
ครับ
ตรงที่เราเวลาเราไปนั่งขอเนาะมันก็มีแต่หนาม
ครับ
มีแต่ต้นไม้ขึ้น
ครับ ก็ป่าก็เยอะเนาะแม่เนาะ
จ้ามีแต่ป่า
เผื่อจะได้ไปตัดยงตัดหญ้าเทพงเทพื้นให้เพื่อนเนาะ
ตัดหญ้าในพื้นเวลาเราไปนั่งขอ
อืม
ก็จะได้นั่งง่ายๆหน่อยเนาะนั่ง
ครับ อืมไม่รู้งูงูจะกัดตูดวันไหนก็ไม่รู้เนาะ
มีแต่ งูจะตัดตูดวันไหนก็ไม่รู้
ปลวกก็เริ่มขึ้นศาลแล้ว เทพื้นเทอะไรเพราะจะได้
ปลวกด้วยปลวกเริ่มขึ้นแล้ว
ป้องกันปลวกด้วย
ทีนี้ ไอ้
<chuckles> แมว
ไอ้ตรงนั้นน่ะ มันเป็นยังไงมีแต่ลูกต้นแต้เขาเรียกต้นแต้บ้านเราเนาะ
ครับ
ลูกก็หล่นเต็มอยู่ เรียกว่าเออเทปูนให้แกก็ดีเหมือนกันแหละ
ครับ
เราจะได้นั่งสบายหน่อย
อืม ครับ แต่ว่าคุณแม่เนี่ยที่ว่าฝันนี่ฝันเมื่อคืนใช่ไหมแม่
ฝันเมื่อเมื่อวานเมื่อวานนั่งทำใบสีกลางวันฝันกลางวัน
เมื่อคืนวาน อ๋อครับ ก็คือฝันแค่นี้ใช่ไหมแม่
ฝันแค่นี้แหละ
โอ
ร้องไห้เดินมาบ้านบ่นให้แกได้ให้แกพร้อม
้ อืม หน้าตาแกเป็นยังไงแม่ในความฝัน
<laughs> ว่ามาตัด ตาก็เหมือนเดิมแหละหน้าตาคนสูงสูง
คน คนตัวใหญ่
ตัวไม่ก็ใหญ่หรอกตัวแก
ไอ้นี่มันแก่แล้วไอ้กินหน่วย
จะรูปร่างจะลดจานน้อยหน่อยนึงแต่แกสูงอย่างนี้แหละหน้าตาแกผ่องใส
อืม อืม ครับ ครับ
ว่าเออรุ่นนี้ทำไมหน้าตาแกผ่องใสขึ้น
อืม ครับ
เราก็โมทนาบุญกฐินกับท่านเนาะ
ครับ เหมือนแกแบบจะมาให้โชคให้ลาภเนาะ
นั่นแหละใส่ซองไว้ให้แล้วแล้วก็โมทนาเอาเอาชื่อท่านลงด้วย
ครับ ครับ ครับ
หน้าตาแกผ่องเหมือนเหมือนกับ เหมือนเขาเขาแต่งตัวหน้าตาเขาผ่องใสอย่างนั้นแหละ
อืม แต่งตัวเนาะเสริมหล่อเนาะ
เหมือนแต่งตัวหน้าเสริมหล่ออย่างนั้นนะ
ครับ อืม ครับ
ก็เลยว่าโอ้ แกจะย้ำว่ามันถ้ามีศูนย์จะมีหนึ่งไหม
อืม
อย่างนี้เนาะ
นะครับ ก็คือว่าเป็นไปได้เนาะแม่เนาะเพราะว่าสังเกตนี่
จ้า
ตา ตานี่แกจะชอบมาเข้าฝันแม่ตลอด เหมือนเวลาไปไม่ได้เลขกลับมาก็มาเข้าฝันบอกแม่อย่างงี้เนาะ
นั่นแหละ ไม่ได้มาเข้าฝันบอกกลัวเราจะไม่ได้นะ
อืม
กลัว เอฟ ซี ไม่ได้เลยแหละท่านจะย้ำให้
ครับ ครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ฝันชัดเจนเนาะแม่เนาะ
เมื่อคืน
ครับ
เมื่อคืนกลางวันกลางวันแม่นอนกลางวันทำใบสีช่วยลูกและแม่เพลียแม่นอนกลางวัน
อ๋อฝัน ฝันตอนกลางวันโอ้
<laughs> เพลีย
นะครับ
บ่าย
ครับ ไม่ได้ฝันกลางคืนนะครับท่านผู้ชมฝันกลางวัน
ๆไม่ได้ฝันกลางคืนกลางวัน
โอ้ ฝันกลางวันนี่ฝันแม่นกว่ากันเลยนะครับแม่
จ้ะ
อืม ครับ
พอเพลียแล้วก็เลยหลับไปหลับไปก็ฝันร้องไห้สะอึกสะอื้นด่าท่านมา
ครับ อืม
จนถึงบ้านน่ะด่าว่าตัดคอลูกเราทำไม
อืม
อืม
อืมครับ
เลยว่า ถ้าตายก็เป็นศูนย์แต่แกพูดว่าตัดได้หนึ่งหัวหนึ่งหัวนี่
ไม่ได้บอกว่าตายเนาะแม่เนาะ
ไม่ได้บอกว่าตายท่านพูดว่าหนึ่งน่ะ
ครับ ก็เลยเป็น
แม่กลัวว่าเออสามหกหนึ่งไหม
ครับ ครับ สามหกหนึ่ง เนาะแม่เนาะ
ถ้าเอาศูนย์เก้าหนึ่งด้วยเนาะ
ครับ
แม่ก็ฝันแค่นี้แหละ
อืม สามหกหนึ่ง ตัวไหนด้วยนะแม่
หนึ่งสี่ศูนย์
หนึ่งสี่ศูนย์ ของอาจารย์น้อยนี่เนาะ
ใช่ ที่ไปเอาวันนั้นน่ะถ้ามีศูนย์แม่ว่าให้เอาหนึ่งด้วย
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็อะไรนะ สามห้า สามสอง
อืม ไหนเลข
วันนั้นมีสามห้าสอง
เออ สามห้าสอง
หนึ่งสี่ศูนย์
ท่านบอกว่าถ้าเอาสามห้าก็เอาสามสองด้วยท่านว่างี้
อ๋อ ครับ ครับ อืม มีของเรือเนาะ ของอาจารย์น้อยเนาะ
จ้ะ
ครับ แต่ของแม่นั้นคิด คิดแตกต่างจากอาจารย์น้อย ที่อาจารย์น้อยขอมาได้ก็คือว่า สามหกศูนย์ เป็น สามหกหนึ่ง เนาะแม่เนาะ
ท่านพูดว่าหนึ่งเนาะหนึ่งหัว
ครับตัดได้หนึ่งหัว
อืม
นะครับ หรือว่าท่านผู้ชมเนี่ย คิดเห็นเป็นตัวไหน หรือว่าตีเป็นแบบไหนเนาะ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ
จ้ะ
มาให้เป็นปริศนาเนาะ ก็เหมือนมาให้เป็นตัวนี่แหละ แต่ว่ามันก็ทรงตียากนิดหนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้ะ อะไรตียากถ้าตีได้ก็ได้โชคใครได้ก็เอาเนาะแล้วแต่ดวงใครดวงมัน
อืม อืมดวงใครดวงมันเนาะแม่เนาะ ครับ ไป
บุญก็มีไม่เท่ากันเนาะคนเรา
ครับ ครับ อ่ะ ครับ ขอขอบคุณแม่พันธุ์กับอาจารย์น้อยมากๆนะครับผม ขอบคุณครับ ไป
จ้าค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูตัวเลขนะครับผม
ออกตัวทำไม
ค่ะท่านผู้ชมอันนี้เป็นแนวทาง
เอ๊ะจะเอ๋อื
ของอาจารย์น้อยโค้งสุดท้ายนะคะ
อผู้บ่าวต้นหอม
มีเพิ่มมาสี่หกห้านะคะท่านผู้ชม แล้วก็อย่าลืมกลับนะคะเป็น
อ่ะลง พอแล้วอุ่มแค่
สามหกศูนย์นะคะ แล้วก็ตัวที่อาจารย์น้อยให้ก็คือสี่เก้าห้านะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะ อันนี้แล้วก็มีความฝันของแม่พันธุ์ก็ฝันแม่นเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ก็ฝัน แปลกๆนะคะคุณแม่ก็เลยตีเป็นสามหกหนึ่ง สามเก้าหนึ่งนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะท่านผู้ชมก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ